สะเดา ออกหน้านี้นะคะ เขาขายกำละ10 บาท เริ่มเลยอ่ะ10 บาท
ออกแล้วเหรอสวนนั้นออก
ใหญ่มากแล้วขมมากไหมคะ
ไม่ค่ะคุณลวกน้ำนึงจะขมนิดนึงถ้าลวกสองน้ำจืดจะเป็นสะเดามันนะคะ
อ๋อ ต้องลวกสองน้ำ
เนี่ยแต่คุณกินไม่มันไม่ขมเลย
มันเป็นสะเดามันใช่ไหม
ใช่สะเดามัน
สะเดามัน10 บาทเองอ่ะเริ่มเลยอ่ะ ชะอมก็20นะคะ20ก็ได้ต้องเยอะ ถ้าเกิดใครกินน้อยก็เป็นอันนี้10 บาท แล้วก็ อันนี้ ลูกอะไรอะคะ
อะไรค่ะเวลาที่นก
มะระขี้นก10 บาท ตะลิงปิง10 บาทนะคะ ร้านขายอยู่ตรงตลาดบางต้นค่ะ ผักเขาเยอะเลย นี่นะคะ โอ้นี่ก็10 บาทเองอะผักอะไรเขาเรียก
ยอดมะระครับ
ยอดมะระ
คุณอันนั้นลูกอันนี้แม่
อ๋อ อันนี้ <laughs> ยอด
ใช่อันนั้น
โอ้โหเขา มันเยอะมากเลย10 บาท <laughs> ได้เป็น เบิ่มเลยอ่ะ เขามาทำอะไรกินคะ
ก็บางคนก็ไปอ่อมไปต้มจิ้มน้ำพริกแต่อันนี้มันขม
อ๋อขม
ใช่บางคนเขาก็เอาไปเป็นยาต้มกินน้ำมัน
เป็นยา
เป็นยาเย็นนะคะ
ขมเป็นยาฟักนี่ก็แบบเบิ่มเลยอ่ะ35อันนี้25ขายตามขนาดนะคะ โหระพาก็5 บาทเอง พวกผักพวกนี้5 บาททั้งนั้นนะกะเพราแดงก็มี กะเพราแดงก็เริ่มเลย5 บาท นะคะ
เนี่ย
อุ้ยลูก
จง
<laughs> นี่ก็5 บาทเองอะ
ไม่ก็มองว่า
ใบชะพู
คีบอะไรอยู่
5 บาทเองอะ ขายไม่แพงค่ะ ไม่แพงน่ากินมากเลยค่ะ
พร้อมเดี๋ยวป้าไปเซเว่นแป๊บนึงแล้ว